สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาแนะนำวิธีการทาครีมนะคะ แล้วก็บริหารกล้ามเนื้อบนใบหน้านะคะ พอดีมีน้องคนนึงเนี่ยเขา โพสต์ลิงก์มาที่วอลของหมอนะคะ ถามว่าเนี่ยผมอยากจะไปซื้อที่กลิ้งหน้าแบบโดมเนี่ยมันกลิ้งหน้าแบบโดมจะดีไหมเพราะโดมบอกทำแล้วดีจะได้หล่อแบบโดม อยากจะบอกจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ว่าไม่จำเป็นเลยค่ะ ถึงเราจะไปซื้อที่กลิ้งหน้ามากลิ้งหน้าเพื่อบริหารกล้ามเนื้อบนใบหน้าให้เลือดมันไหลเวียนดีก็จริงนะคะ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าอุปกรณ์ที่เราซื้อมามันสะอาดทุกครั้ง แล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามันมีฝุ่นจับเราไม่ได้เช็ดทุกครั้งถูกไหมคะ แล้วเรามากลิ้งกลิ้งกลิ้งเนี่ย บางคนที่หน้าเนี่ยแพ้ง่ายบอบบางเซนซิทีฟเนี่ยค่ะเหมือนหน้าตัวเองเนี้ย มันก็อาจจะเกิดการอุดตันตามรูขุมขนได้ แทนที่หน้าจะหล่อใสเด้งสวยไม่มีตีนกากลายเป็นสิวเต็มหน้าอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลย ไหนๆเพื่อนก็เคยถามมาว่าแบบเราอ่ะใช้ครีมอะไรบ้าง ก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีทาครีม แล้วก็วิธีนวดหน้าให้ตัวเองด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยทุกครั้งหลังจากอาบน้ำเสร็จเช้าเย็นเนี่ยสิ่งแรกที่ทาเลยก็คือตัวนี้ค่ะ เป็น eye cream นะคะ วิธีทาก็คือบีบครีมลงนิ้วก้อยนะคะ แล้วก็ทาแตะอย่างนี้นะคะ บางๆเบาๆนะคะ ใช้นิ้วก้อยให้ทั่วตาไม่ต้องไปเน้นเยอะนะคะ ให้เบาๆไว้ เพราะว่าผิวที่ดวงตาเราเนี่ยมันบอบบางมาก หลังจากนั้นเนี่ยตัวที่2ที่ใช้ก็คือตัวนี้ค่ะ Delicate Moisture Essence ตัวนี้นี่จะบอกว่าดีมากเลยเขามันจะไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว นะคะ เราก็ใช้ประมาณ1หยดนะคะ มันจะเป็นแบบ บีบเอานะคะ หยดหนึ่ง ประมาณ1เหรียญบาทอะค่ะ แล้วก็ แต้มที่หน้า นี่นะคะ เบาๆ ให้ทั่วใบหน้า ใช้ปลายมืออะค่ะ ปลายนิ้วมือ ให้ทั่วใบหน้าและลำคอ มันเป็นแบบน้ำเอเซนส์นะคะ ตัวนี้นี่ที่บอกว่ามันดีเพราะว่า เนี่ยเพิ่งนอนไปตอนตี 5แล้วก็ตื่นมาตอน 10 โมงเช้านอนไปแค่5ชั่วโมงแต่หน้าไม่โทรมเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะเป็นคนที่เวลาอาบน้ำเนี่ยชอบอาบน้ำอุ่น หมอเนี่ยไม่ให้ใช้น้ำอุ่นล้างหน้า แต่เราก็ชอบใช้เพราะใช้น้ำเย็นแล้วมันหนาว ปรากฏว่าหน้าจะแห้งมาก ก็เลยต้อง เนี่ยได้ตัวนี้ค่ะ หน้าไม่แห้งไม่เป็นขุยเลย ตัวที่2ที่แนะนำก็คือตัวนี้นะคะ ตัว FAPP Essence ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น คือมีปัญหาเรื่องกระ ทำงานเนี่ยจะต้องเจอกับแสงแดด UV เยอะกระก็จะขึ้นง่าย พวกกระแดดเนี่ยรอยดำเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยให้พวกรอยดำเนี่ยจางเร็วขึ้น ก็จะเน้นทาตรงเนี้ยที่ตรงที่เป็นกระและรอยดำเนี่ยค่ะ ตรงหน้าผากที่ดำๆโดนแดดเนี่ย ก็ทาบางๆให้ทั่วใบหน้า แค่นี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้กระตุ้นนะคะ ทีนี้ตัวที่กระตุ้นได้ก็คือตัวนี้ค่ะ คือตัวเซรามาย ตัวนี้ก็คือครีมบำรุงหน้า ให้ความชุ่มชื้นกับใบหน้า ก็บีบไปประมาณ เหรียญบาทเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็แต้ม หน้าผาก แก้ม นะ แล้วที่เหลือก็ ขอเกลี่ยให้มันทั่วๆก่อน <laughs> แล้วก็ที่คาง ที่คอนะคะ แล้วทีนี้เรากระตุ้นยังไง เราทาย้อนขึ้นค่ะ ก็เรียกว่าต้านแรงดึงดูดของโลกนะ ทาย้อนขึ้น ครีมทุกอย่างค่ะ ทาให้มันแบบว่า ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนาง ทาย้อนขึ้น แค่นี้ค่ะ เราก็กระตุ้นลายกล้ามเนื้อของเราได้แล้ว กระตุ้นเช้าเย็นแค่นี้ค่ะ ง่ายๆ คอ ปกติจะทาแบบว่า เร็วกว่านี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนแบบรีบทาครีมหลายตัว แต่นี่แบบว่าไหนๆสาธิตแล้วก็ นะคะ หน้าเราอย่าไปจับแรงมากนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนมือหนักมาก ก็จะพยายามแบบเบาๆหน่อย เพราะถ้าเราไปจับหน้าแรงท้ายทั่วคอ เพราะเราไปจับหน้าแรงใช่ไหมคะ ก็จะ ทำให้หน้าเนี่ยเป็นริ้วรอยง่าย เหี่ยวง่ายนะ แล้วก็ บางคนที่ผิวแพ้ง่ายอย่างที่บอกไปกระตุ้นเยอะๆเนี่ย สิวอาจจะขึ้นได้นะคะ ยกหน้าหน่อย อายุเริ่มเยอะแล้ว อะค่ะ ทีนี้ก็บำรุงเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เขาบอกว่าครีมกันแดดเนี่ยไม่จำเป็น แต่จริงๆแล้วจำเป็นมาก คนเราเนี่ยจะมีริ้วรอยจะแก่ก่อนวัยหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่ครีมกันแดดเลยนะคะ ตัวนี้นี่ชอบมากตัวใหม่ของ Viva เป็นครีมกันแดดที่เนื้อเนียนมากนะคะ เนียนมากขอบอกแนะนำเลย ราคาจะสูงนิดนึงถ้าเทียบกับปริมาณ แต่ว่า SPF 50 แล้วก็กัน UVA UVB ได้ แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ทาแล้วหน้าไม่มันเลย เลิศมาก คือพอใช้ตัวนี้แล้วแบบตัวอื่นนี่แบบไม่มองเลยอะค่ะ ตัวนี้นี่แบบว่า เทพจริงๆครีมกันแดดตัวนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทาแบบลักษณะ ย้อนขึ้น แบบนี้ ย้อนสอน คือแรงโน้มถ่วงของโลกมันจะดึงหน้าเราลงมาใช่ไหมเราก็ไม่อยากให้หน้าแบบว่าย้อยเป็นหมาบูลด็อก แล้วก็พยายามฝืนมันนิดนึง ช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็เพื่อความสบายใจ นี่ก็คือการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตบนใบหน้า ที่ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็กดจุดสักหน่อย กดจุดนิดนึง ตรงหัวคิ้ว นิดนึงนะคะ ให้มันสบายสบาย ขออนุญาตเกลี่ยให้มันแบบว่าทั่วๆหน้านิดนึงนะ นี่แหละค่ะ ก็เสร็จวิธีการบำรุงหน้าของตัวเองนะคะ เฉพาะสูตร อันนี้คือทุกสิ่งที่หมอแนะนำ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยราคาจะแพงนิดนึง ก็จะมีขนาดเล็กนะคะ เป็นขนาดพกพาทดลองให้ลองใช้ได้ แต่ขอบอกค่ะดีจริงๆ เพราะทุกอย่างที่ใช้คือสิ่งที่ใช้เป็นประจำทุกวัน แล้วก็การันตีและ confirm ค่ะ ขนาดนอนแค่ 5 ชั่วโมงนะคะ ไอถุงใต้ตาอย่าไปนับนะ ขอดูแบบให้ดูแค่ผิวหน้าว่า มันเนียนจริงๆ ใสจริงๆ แล้วก็ไม่โทรมจริงๆนะคะ มันก็อยู่ที่การดูแลค่ะ อาหารการกินครีมเนี่ยก็มีส่วน ทีนี้ถ้าเกิดเรามีเวลาเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้เข้าไปที่คลินิกนะคะ ที่ Viva คลินิกเนี่ยเราก็จะมีบริการทำทรีทเมนต์ในขั้นตอนในการทำทรีทเมนต์เนี่ยมันก็จะดีกว่าการกลิ้งหน้าเอง เพราะว่าเรามีการผลัดเซลล์ มีการให้อาหารผิว แล้วก็มีท่านวดกระตุ้นใบหน้า ซึ่งจะบอกว่าในหน้าของคนเราเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อเป็น10 10มัด เราอาจจะแบบทาเองเนี่ยเราไม่ได้กระตุ้นให้ครบทุกมัด แต่ว่ามืออาชีพที่เขาได้รับการฝึกมาเนี่ยเขารู้ว่ากล้ามเนื้อมัดไหนสำคัญตรงไหน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลานะคะ ก็แวะไปที่คลินิกได้ค่ะ ราคาไม่ได้แพงเลย ที่อื่นเราไม่แน่ใจว่าที่อื่นเขาเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ แต่ที่ Viva เนี่ยเรามั่นใจในคุณภาพและบริการนะคะ จะบอกว่าโฆษณาไหมก็ไม่ใช่ แต่นี่คือทุกวันนี้เอาหน้าตัวเองเป็นประกันนะ ก็ถ้ามันไม่ดีจริง ก็ไม่กล้ามาทำคลิปโชว์อย่างนี้ถูกไหมคะ เพราะนั้นก็อยากจะให้ไปลองดูค่ะ ดูถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดูว่ามันได้ผลจริงๆนะ ถ้าไม่ได้ คงไม่กล้ามาทำคลิปอย่างนี้นะคะ ยังไงก็อยากจะให้ บางทีดูคลิปหรืออะไรเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณนิดนึง ถ้าอะไรที่เราแบบกระตุ้นเองได้อะไรเงี้ยเราก็ทำเอง แต่พวกอุปกรณ์เนี่ยไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นจริงๆ แล้วก็ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นมันก็ใช้ที่เนาะ เราก็ทำเองก็ได้ค่ะกระตุ้น แต่ก็ให้แน่ใจว่ามือไม้ของเราสะอาดนะคะ แล้วยังไงก็ หวังว่าทุกคนจะพอใจคลิปนี้ แล้วก็มีโอกาสก็เจอกันใหม่นะคะ คลิปต่อไป เจอกันที่ Viva ค่ะ